ใครที่กำลังจะเอาฟันใบเลื่อยรถเกี่ยวมาทำเป็นใบตัดหญ้าครับ ผมแนะนำอย่าใช้น็อตทำเป็นเด็ดขาดนะ เพราะว่ามันอันตรายมีความเสี่ยงสูงครับ ถ้าหากใครจะใช้น็อตก็ขอให้เป็นน็อตเบอร์ 12 และเป็นน็อตหัวดำเป็นน็อตดำไปเลย มันจะได้มีความแข็งแรง เราอย่าไปเอาน็อตขาวทั่วไปมาใช้ครับ ถ้าหากมัน โดน ได้รับการกระแทกตัดไปอาจจะโดนไม้โดนอะไรเนี่ย มันจะทำให้ มัน หลุดขาดได้ครับสำหรับน็อตขาว ส่วนในตัวน็อตดำมันก็จะมีความแข็งแรงและทนทานกว่าครับ ย้ำว่าให้ใช้เป็นน็อตเบอร์ 12 ไปเลยนะ ถ้าหากใช้เบอร์ 10 เนี่ย ผมว่ามันตัวเล็กไปครับ มันมีโอกาสเสี่ยงสูง อย่าเสี่ยงเลย แต่ถ้าจะให้ดี ให้ไปหา ใบตัดไม้ยูคาเก่ามาครับ เอาทำไมถึง ใช้ใบตัดไม้ยูคาเก่า ใบตัดหญ้า ทั่วไปเนี่ยไม่ได้หรอ ใบตัดหญ้าทั่วไปได้ครับ แต่ว่า มันมีขนาดที่บางกว่าครับ พอบางกว่าเวลาเราเอามาเชื่อมแล้วเนี่ย มันจะทำให้ มันยังไงล่ะ มันไม่น่าจะทนนะผมว่านะ และอีกอย่าง มันเชื่อมได้อยู่ แต่ว่า โอกาสบิดตัวของใบเนี่ยมันมีสูง และเวลาเราไปตัดเนี่ย มันจะทำให้มันเกิดการสั่นได้ครับ ใบมันบิดมันเบี้ยวใบมันงอเนี่ย แล้วมันจะสั่นได้ ถ้าหากเราเอาใบ บางๆมาเชื่อมนะ ต่อไป ถ้าหากเราเอาใบ ตัดยูคามาเนี่ย ความหนามันจะมีเยอะนะครับ มันจะหนากว่าไอตัวใบตัดทั่วไป นะครับ ความหนา เวลาเราเชื่อมเนี่ย มันก็จะมีความคงทน ถือว่าทนและแข็งแรงเลยแหละ โอกาสที่มันจะบิดตัวเนี่ย มันก็มีน้อยลงสำหรับใบที่มันหนา ดูที่ผมเชื่อมไปครับ รอยเชื่อมก็ประมาณนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ ผมก็จะเชื่อมรอบตรงนี้ ฝั่งนี้ผมก็จะเชื่อมนิดหน่อยนะครับ เชื่อมนิดหน่อยก็พอ โดยที่จะไม่เชื่อมเต็มใบเต็มหน้ามันเลย ถามว่าถ้าหากเชื่อมเต็มหน้าได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าเราอย่าเชื่อมใกล้ฟันมันนะ เอาสักประมาณนี้ก็พอ จากนี่มาถึงนี่ก็พอครับ ถ้าหากเราจะเชื่อมทั้งสองด้านนะ ส่วนผมเนี่ยเชื่อมด้านเดียวครับ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย ถ้าใครดูดิ ดูไอ้ตรงนี้ เห็นไหมรอยที่มันเนี่ย ความร้อนนะฮะ ถ้าหากเราเอาตัวใบบางๆมาทำเนี่ย ความร้อน มันจะทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งดีไม่ดีเนี่ย แผ่นบางๆเนี่ยมันจะขาดเลยนะเพื่อนๆนะ มันจะขาดทะลุออกมาเลย ผมจึงแนะนำว่าให้ไปหาใบตัดไม้ยูคาเก่า มาทำจะดีกว่าครับ เพราะมันมีความหนา เราใช้ตัดเนี่ย มันก็จะทนกว่าครับ แบบนี้ทนใช้ดี ผมลองแล้วนิ่งครับ นิ่งกริบเลย เราก็เอาไปตัดฟันเก่ามันออก เอาตามส่วนโค้งของมันนะ เนี่ยโค้งมันประมาณนี้เราก็ตัดออกนะ ตัดให้จำโค้งพอดีเลยนะ เราอย่าตัดลึกจนเกินไป ตัดให้จำโค้งพอดี มันก็จะออกมาตามนี้ครับ อาจจะไม่มน 100% นะ อาจจะไม่กลม 100% แต่ก็พอได้อยู่ ลองเอาไปตัดแล้วครับ นิ่งกริบ และเวลาการลับคมเนี่ย ให้เอาตะไบมาฝนลับคมครับ มันก็จะใช้งานได้นาน คมมันก็จะทนกว่าการที่เราเอาใบเจียมาเจีย ในกรณีที่เอาใบเจียมาเจียเนี่ยมันใช้ได้แป๊บเดียว เพราะว่ามันเกิดความหน้าของมันเนี่ยมันเกิดความร้อนนะครับ ความร้อนแล้วมันจะทำให้เหล็กมันแข็ง แล้วมันจะแตกบิ่นหักง่ายครับ แบบนี้ก็ใช้ดีครับ ใช้ดี คม แนะนำให้เอาไปตัดหญ้านะ ตัดหญ้าพวกตัดหญ้าให้วัวอย่างเงี้ย ไม่ใช่เอาไปตัดหญ้าที่มันเป็นแบบต้องไปโดนตอไม้ตออะไรนะ ถ้าหากไปโดนตอไม้ตออะไรเนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ฟันของมันเนี่ย คมของมันเนี่ย มันบิ่น แล้วก็มันไม่คม มันทู่เร็ว ถ้าหากเอาไปตัดหญ้าพวกหญ้าให้วัวตามแปลงเนี่ย สามารถตัดได้แบบยาวๆเลย ใช้งานได้ดีครับ ใช้งานนานพอสมควรกว่าจะได้ลับคมใหม่ครับ ถ้าหากใครอยากใช้สี่ตัวก็ได้นะ ใช้สี่ตัวก็ได้ครับ แต่ผมใช้สองตัวก็พอครับ เนี่ย ไอ้ใบพวกนี้เนี่ยมันจะตั้งศูนย์ง่ายครับ เวลาเราเชื่อมเนี่ย เชื่อมฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนี่ยตรงกริบเลย ถ้าหากจะเพิ่มฟันนะครับ เราก็เอามาเทียบใส่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ สี่ใบ สี่ใบก็ถือว่าดีนะ ผมเคยทำใช้แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเหมือนกัน แต่ถ้าหากใครมีน้อยงบประหยัดก็เอาสองใบก็ได้ครับ อันนี้ก็ไปหาใบเก่ามานะ เราไม่ได้เอาใบใหม่นะฮะ